สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ทีนี้เรามาดูกันชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ The World แล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้ Ten of Swords ราชินีถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่คิงถือไม้โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ อาจจะดูมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มีไพ่ใบนี้เลย Five of Wands เกิดขึ้นตรงกับดาวประจำตัวที่โคจรนะครับ มาเป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนลาภะในภพเรือนที่ สิบเอ็ด ของลัคนา และเล็งไปที่ดาวเสาร์นะครับ อยู่ในภพปุตตะคือภพอารมณ์ภพของความรู้สึกนะก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดใจมีปัญหามีประเด็นต้องถกต้องเถียงกันบ้าง Five of Wands นะครับ แต่มันจะต้องเอ่อค่อยเป็นค่อยไป เพราะถ้าเกิดเราตัดสินใจหรือเราคิดหรือทำอะไรมันเป็นไปได้สองแง่มุม Five of Wands มาพร้อมกับ Ten of Swords มีโอกาสที่อาจจะจบ จากลากันได้ แต่ถ้าไม่อยากจบจากลาให้คุณต้องพยายามเบาคันเร่งในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็การเอ่อที่เราอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ เราต้องลดลงมาลงมาบ้าง เพราะถ้าเกิดเราไปแบบ ไปคิดเยอะคิดมาก หรือเราอาจจะไปแบบกดดัน หรือเราอาจจะต้องการเอ่อสถานะต้องการคำตอบใดๆ อะไรแบบเนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าคุณ มีสถานะมันไม่ดี ไม่ได้แปลว่าไม่ได้อยากให้คุณมีสถานะ แต่หมายความว่าเราต้องไม่รีบ ประเด็นคือต้องไม่รีบไม่เร่งเกินไป เพราะปัญหามัน เพราะปัญหาของความคิดของเรากับเขาอ่ะไพ่มันเตือนขึ้นมาว่ามันอาจจะมีปัญหาได้ มันอาจจะมีประเด็นได้ แล้วยิ่งในทาง horasat ไทยที่มีดาวเล็งกันเนี่ย ก็คือดาวอังคารเนี่ยเป็นมหาจักรเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยในภพปุตตะเนี่ยมันหมายถึงเราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการแตกหักกันในเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันเนี่ยมันอาจจะจบจากลาได้ แต่ถ้าคุณใช้ความอดทนนิดนึงกับการที่จะต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรค ฟังดีๆนะครับ ขออนุขออนุญาตในการขยายคำว่าอดทน เพราะหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกันคำว่าอดทนไม่ได้ว่าอดทนแบบสีทนได้ ไม่ได้อดทนแบบเขาทำอะไรเหยียบย่ำเราก็ต้องอดทน ผมไม่ได้บอก ผมบอกว่าอดทนในที่นี้แปลว่าอดทนอดกลั้นต่อ เอ่ออารมณ์ต่อความรู้สึกนะครับแล้วก็อดทนต่อการที่จะต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องอดทนไม่ได้แปลว่าต้องอดทนให้เขามาเหยียบย่ำผมไม่เคยบอกนะครับดังนั้นคุณต้องเอาไปตัดสินใจเอาไปคิดต่อเอาเองนะครับอันนี้ขอขยายความบางคนเนี่ยฟังไม่รู้ไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วคิดอะไรอยู่นะครับผมก็งงเนาะแต่โอเคไม่เป็นไรผมก็จะชี้แจงให้ฟังอย่างที่บอกไปว่า พยายามเปลี่ยนผ่านโดยการที่เราต้องไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปเนาะเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณอ่ะบอกนะว่าคุณอาจจะยังใช้อารมณ์อยู่ในการตัดสินใจมากเกินไปนะครับดาวอังคารเป็นมหาจักรเนี่ยบอกเลยว่าบุกบ่าฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไปต่อให้ได้แต่บางครั้งอ่ะการที่เราบุกบ่าฝ่าฟันอ่ะในตามดวงดาวบอกว่ามันผิดทิศผิดทางด้วยก็เลยบอกว่าเราคงจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นหน่อยถ้าเกิดเรายึดตัวยึดตนยึดความรู้สึกมากเกินไปมันอาจจะทำให้เราทุกข์ใจได้แต่ถ้าเราปล่อยวางทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับมีไพ่ The World คือการเปลี่ยนแปลงหรือการ transform การ transform ในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับและเราก็ต้องใช้ความอดทนอย่างที่บอกไปก็คือเราต้องอดทนต่อความยากลำบากและปัญหาไปก่อนเพื่อให้ทุกอย่างมันคลี่คลายมันจบคิงถือไม้คุณต้องมีการมองวิสัยทัศน์ทางไกลคุณจะมามองแบบใกล้ๆมามองแบบวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้คุณต้องมองเป็นลักษณะของการแบบอย่างน้อยก็มองเป็นภาพลักษณ์ครึ่งปีหนึ่งปีแบบนั้นเป็นต้นไม่ใช่ว่ามองแบบวันนี้พรุ่งนี้ถ้าคุณจะเอาวันนี้พรุ่งนี้มันมีแต่จะปัญหาแตกหักกันไปซะก่อนนะครับมันเหมือนกับเอ่ออะไรที่มันแก้ไม่ได้แต่เรายังฝืนอ่ะอันนี้คือสิ่งที่มันไม่โอเคนะแล้วสุดท้ายคนที่เจ็บคือตัวคุณอันนี้ผมบอกเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเกิดคุณดาวความรู้สึกและอารมณ์ของเราลงมามันจะทำให้เราอะนิ่งสงบแล้วก็แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีอะไรเพิ่มเติมกันต่อบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับโอ้เก้าดาบเนาะ แปดไม้ The High Priestess The Star ใบสุดท้ายเจ็ดไม้อิทธิพลใต้สำรับสิบดาบเหมือนเดิม ขอเปลี่ยนไพ่ตรงนี้นะครับจะได้เห็นชัดๆสิบดาบมา double นะแสดงว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมันมีสองกรณีกรณีหนึ่งคือคุณอยาก move on คืออยากจบไปเลยเพราะมีความรู้สึกว่าอยู่แล้วมันเครียดมันอึดอัดเก้าดาบก็มาเก้าดาบสิบดาบมาเนี่ยบอกเลยว่าแล้วก็ห้าไม้มาเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสของการจบเลิกลาสูงเพราะอะไรเพราะมันไม่ชัดเจน The High Priestess เนี่ยเป็นตัวแทนของเสาสีดำกับเสาสีขาว เสาสีขาวคือความชัดเจน เสาสีดำคือความไม่ชัดเจน แต่ราชินีพระจันทร์คนนี้นั่งอยู่บนกลาง อยู่ตรงกลางของเสา แปลว่าไม่ชัดเจน อืม แปลว่าจะชัดเจนก็ไม่ชัดเจน จะไปต่อก็เหมือนไปต่อไม่ได้ จะกักก็เหมือน เหมือนไปต่อไม่ได้แบบเนี้ย มันก็เลยดูไม่ชัดเจน เอ่อ นิยามของไพ่คือไม่ชัดเจน ถูกไหมครับ มันก็เลยทำอะไรกึ่งกึ่งกลางกลาง เออ ประมาณนั้น ก็เลยบอกว่าให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย ควรที่จะต้องตั้งสตินิดนึงกับการที่เราจะต้องยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกให้มากกว่านี้หน่อย เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณอาจจะดูมี passion เยอะนะ แปดไม้กับเจ็ดไม้ แปดไม้เนี่ยคือการพุ่งทะยานของ ของความรู้สึกนะครับ เจ็ดไม้หมายถึงตัวเราเองนะครับ อาจจะกำลังบุกบาฝ่าฟันกำลังแบบต่อต้านทุกวิถีทาง เพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งมหาจักร คำว่ามหาจักรแปลว่าไม่ยอมคนด้วย อืม แล้วมันเล็งกับดาวเสาร์แปลว่าคุณไม่ยอมคู่หรอก เพราะคุณมีความรู้สึก วิตกกังวลเครียดและกดดัน พอกดดันเสร็จปุ๊บเราก็ส่งอิทธิพลของความกดดันนั้นน่ะไปต่ออีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนแบบนั้น ผมแค่บอกว่าช่วงเนี้ย พอเรากดดันปุ๊บเราก็จะระบายออก พอระบายออกมันก็ผิด มันก็มีปัญหาใจกัน มันก็มีความไม่ อ่า ไม่ลงรอยกันแบบนั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณมี passion น่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ จากแปดไม้เนี่ย แต่คุณต้องพยายาม อ่า ใช้ความคิดใช้สติเยอะๆในการจะต้องยับยั้งความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นหน่อย เพราะถ้าเกิดคุณน่ะคิดมากไม่ตกกังวลมาก เซนซิทีฟง่าย มันก็จะทำให้ตัวคุณเองอ่ะไม่สามารถที่จะปักหลักให้ตัวเองอยู่กับที่ได้ แต่ถ้าเกิดราชินีถือเหรียญมาแปลว่าคุณยังสามารถ ปักหลักได้นะ แต่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนให้มากขึ้นประมาณนั้นนะครับ ช่วงเนี้ย ดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยต้องวิ่งเต้นบ่อย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะใจคุณไม่นิ่งนะ ใจคุณภาวะพะวง ตามจริงความรักความสัมพันธ์สามารถที่จะลงตัวได้ แต่คุณต้องรู้จักที่จะปรับและเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้ตัวเราเองอ่ะไม่ใช้อารมณ์จน จนแบบทำให้ความสัมพันธ์มัน มันลำบากหรือมันแย่กว่าเดิม ผมไม่ได้บอกว่าคุณอ่ะไปหาเรื่อง แต่ผมแค่บอกว่าเราอ่ะต้องลดทอนความรู้สึกเรื่องอารมณ์จะได้ไม่มีประเด็น ไม่มีปัญหา ไม่มีความกดดัน อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ทุกอย่างอ่ะถ้าแก้ที่ตัวเราได้นะ มันจะจบง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดคุณมัวแต่ไปแบบบอกให้เขาทำ บอกให้เขาแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอ่ะ บอกเลยอะครับ ว่ายาก ต่อให้เขาทำได้ มันก็ต้องใช้เวลา มันไม่ได้แปลว่าแบบ คือเขาไม่ได้มาร้องขอโอกาสจากเราอะ ดังนั้นอะยังไงเราก็ไม่ได้เป็นต่อนะ อืม ยกเว้นแต่เขาจะมาแบบโอ๊ยกราบอ้อนวอนขอร้องเรา อันเนี้ยโอเค เขาถึงจะพอทำได้นะ แต่ถ้าเกิดจะให้เราแบบ เขาแบบยังหยิ่งยังยังแบบกดเราอยู่อ่ะอืมแล้วจะให้เราไปบอกเขาแล้วเขาจะเชื่อเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องยอมรับความจริงก่อนแล้วปล่อยวางความรู้สึกแล้วรอให้มันมีความหวังกับการที่เราจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะให้เขาเอ็นเอียงมาทางเราให้มากกว่านี้หน่อยมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูดีขึ้นนะครับโอเคแหละดาวศุกร์เนี่ยกำลังเดินโคจรอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ยเล็งลัคนานะครับก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นดูมีโอกาสที่จะมีความลงตัวถ้าเราใช้ความอดทนความพยายามนิดนึงกับการมองการไกลแล้วก็พยายามใช้ความ คิดในลักษณะของความตั้งมั่นอยู่กับความเป็นจริงให้มากที่สุดแล้วโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวคุณดีขึ้นและก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตและไปต่อได้อย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งราชินีถือเหรียญนะครับราชาถือไม้นะแปลว่ามองการไกลมั่นคงต่อความรู้สึกแล้วมีไพ่ The World คือหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันได้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้อย่างเต็มที่และความสัมพันธ์ของคุณก็จะ happy ending มากขึ้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารให้กับชาวราศีพิจิกนั้นได้เข้าใจแล้วก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ว่าโอกาสของความรักมันยังไปได้นะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็คือไม่กดดันไม่เครียดเกินไปนะครับนะเพราะว่าเราก็พยายามจบปัญหาลงไปสิบดาบเนี่ยมีข้อดีตรงคุณต้องจบปัญหาเพราะถ้าเกิดคุณมีปัญหาคุณยังต้องเผชิญหน้ากับเขาอยู่ตลอดเวลามันก็คือไม่มีความสุขอะเพราะอะไรเพราะเราไปแบบ กดดันกันและกันมากเกินไปนะครับการที่เราจะ ปล่อยวางทุกอย่างได้คือการที่เราต้องรักตัวเองแล้วยอมที่จะเดินถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะไปต่อได้มากกว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับโอกาสของความรักยังไปต่อได้ถ้าตัวคุณเองนะครับยัง ยังพร้อมที่จะ เอ่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแล้วก็แก้ไขทุกอย่างมันก็จะยังคงไปต่อได้นะครับในทิศทางที่ดีมีไพ่ The Star แปลว่าคุณจะต้องมีความหวังสิ่งดีๆที่จะเติมเต็มให้กับตัวเองและความสัมพันธ์มันจะพุ่งทะยานไปอย่างแปดไม้ได้อย่างเต็มที่ทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวได้อย่างเต็มที่นะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ